สวัสดีครับจากสกุลชัยลูกหมากครับวันนี้มาไกลอีกนิดนึงตอนนี้อยู่บ้านแพ้วครับสมุทรสาครริมถนนอีกแล้วครับวันนี้
ไปหน่อยเนาะ อืมคือตุ๊กตามาเพราะ ก็เปลี่ยนสองทางไหมพี่
ตุ๊กตาแหนบแตกนะครับ
โอ้ว้าว
เป็นหางพ่วงแม่ลูกอ่อนนะครับผมเรียงพอได้นะครับบรรทุกหัวมันครับคือแมลงใกล้เสร็จแล้วนะครับกำลังไล่ถอดลูกหมากนะครับ จะเอาตุ๊กตาลงมาครับผมเดี๋ยวถอดลูกหมากยกตุ๊กตาลงครับ
เนี่ยมันไปครึ่งนึงอะเนาะ
ตุ๊กตาแตกนะครับโอ้เยอะเยอะ
อืม
ร้าวสองซี่แล้วนี่ก็ลงโพะทีเดียวเลย
ครับ
อันนี้รอยเก่า
รอยเก่า
อันนี้เพิ่งจะหัก
พรุ่งนี้ดูสังเกตง่ายๆดูที่ฝาก็ได้ถ้าฝามันเริ่มไม่กลม
อ่า
แสดงว่ามันต้องมีรอยร้าวแล้วมันฉีกอันนี้ตัวใหม่ครับของเก่าเดิมรถเป็นเมก้านะครับอันนี้เอาสิงไฮเทคมาใส่เปลี่ยนเป็นเมก้าเหมือนเหมือนตัวเก่าครับ
ตัวนี้เหรอ
อือฮึฮีโน่เมก้า
ของเก่าตัวเก่าเอาไปเรียกไฮเทียมครับ
แบบเก่าเผาสึกนิดหน่อยครับพอสมควรไม่มากไม่มาย
เอาไม่เป็นไร
สึกหน่อยพี่แต่ก็ไม่ถึงกับเยอะ
ได้อยู่
ใช้ได้ได้อีกนานอาจจะระบีเยอะๆนะพี่อัดบ่อยๆไม่ต้องอัดเยอะอัดบ่อยๆ
ลูกหมากแข็งหรือแข็งฝาครอบใช้ไม่ได้หรอก
เตรียมประกอบขึ้นแล้วนะครับ อีซูซุเอ่อไม่ใช่อีซูซุฮีโน่ครับจะแบ่งเป็นตอนนี้ก็คือแบ่งเป็นสามรุ่นนะครับตุ๊กตาแหนบจะมีสามรุ่นจะมีรุ่นเก่าเขาเรียกรุ่น เอฟ สิบแปด นะครับที่ใช้ท้องตลาดนะครับไม่เกี่ยวกับของเซียงกงเซียงกงยังมีเยอะกว่านั้นแต่ของฮีโน่ทั่วไปตอนนี้จะมีอยู่สามรุ่นที่ใช้กันทั่วไปนะครับจะมีรุ่นแรกรุ่นเก่าเขาเรียกรุ่น เอฟ สิบแปด ใส่ได้ตั้งแต่เจ็ดสองห้ เจ็ดสองเก้า เก้าสองห้า บางตัวก็แปลงแล้วก็มีนะครับ จะใส่เป็นของสิงไฮเทค หรือบางคนเรียก ZM นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ ใช้กับรถค่อนข้างรุ่นใหม่นิดนึงครับ เพราะเรียกรุ่นเมกา ครับ เป็นตุ๊กตาฮีโน่เมก้านะครับ จะค่อนข้างหนา กว่า ZM นิดหน่อย ความแตกต่างจาก ZM หรือสิงไฮเทค ที่ผมมองดูไม่ไม่มีความแตกต่างนะครับ เดี๋ยวต้องเทียบดูอีกทีนึงว่าสามารถใส่สลับกันโดย ทำให้ไม่ยาวไม่สั้นได้หรือเปล่านะครับ ต้องไว้เดี๋ยวไว้คลิปหน้าครับ ลองดูนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวยก ยกขึ้นแล้วก็ประกอบ ลูกหมาก เหมือนเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ก็ขอบคุณมากครับจากสกุลชัยลูกหมาก วันนี้อยู่ที่ อำเภอบ้านแพ้ว ห่างจากอำเภอบ้านแพ้วประมาณหนึ่งกิโลครึ่ง สวัสดีครับ